อู้ชึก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  อะไรวะเนี่ย เอ๊ะโอ้ยรำคาญรำคาญอะไร ว้าว เหมือนก้อนโมจิเลยท่านผู้ชม โอเคอันนี้เงี้ยโอ้ยอีกแล้วอ่ะโอ้เออสวัสดีมิสเตอร์แฮสไม่ได้เจอกันนานไม่ได้เจอนายนานเลยนะ ฉันก็เช่นกันนะ Hi Cat โอเคมิสเตอร์แฮทฉันไปก่อนแล้วกันนะ โอเค อันนี้อะไรวะเนี่ย เออ คนเครียดเหรอ คนเครียด โอเคอันนี้คนเครียด อันนี้ อ๋อจำได้ ไอตัวนี้ชื่อว่าโอโมจิมะนะ โอเค อย่าไปกวนเขาเลยดีกว่า อันนี้ <laughs> อันนี้ เออ อันนี้ชื่อว่าน้องอลิสารุทวาหนัก เออ คนเนี้ย โอเค ส่วนอันนี้สีเทา อันนี้ก็จึกจึกจึกอีกแล้ว โอ้ไร้สาระจริง อันนี้มัน เออ โอเคนะ เดี๋ยว โอเค เอออันนี้เด็กเด็กเกรียน โอเค อันนี้เด็กเกรียน แล้วก็ โอเค เออ แล้วอันนี้คือเด็ก เด็กใส่กระโปรงนะผู้ชม เด็กใส่กระโปรง เฮ้ย นี่มัน <laughs> นี่มันพลังแห่งการตีพ่อตีแม่ใส่กระโปรงได้นี่นะเว้ย เออแล้วไงต่อชม เออ อะไร เอ้าทำไมทำกันแบบนั้นน่ะ อะไร อะไรเมื่อกี้อะไร โอ้เยี่ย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 เอ้ย นี่มันคอนเสิร์ตน้องไอริสารุทวาหนังนี่นะ คนเมื่อกี้เลยคุณผู้ชม แต่ว่าคนเมื่อกี้แต่ว่าเออเขาใส่เสื้อสีน้ำเงินนะ โอเค เออไม่ใช่พ่อเอ้ยอะไรวะเนี่ย เอ้ยอ๋อโอเค อันนี้อย่าไปสนเลย อันนี้คนบ้าผู้ชมอย่าไปยุ่ง อันนี้ก็โอเคเดี๋ยวไปยุ่งเลยนะ อันนี้คือซีรีส์ตัวละครในซีรีส์ของอ้ายนะ เออ ของผมนะฮะเออไม่ผิด รู้ว่ามีอะไรผู้ชม อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คนจีนเนี่ยไปยุ่งเลยนะไม่ดีนะ อันนี้ อันนี้ฝรั่งตัวยาว โอเค อย่าไปยุ่งเขาเลย โอ้ย โอเค อันนี้คืออะไรเนี่ยเป็นแอนิเมชันเลยเหรอ แอนิเมชันเลย เดี๋ยวดูดิดิ โอ้ยไม่ได้เขียน เขียนมั่วเลยเนี่ยโอเค อ่า อ่าฮะ แล้วไงว้าอุ้ย ตกใจ ตะโกนทำไม อ้าว เออ อะไรวะ โอเค แล้วไงต่อ อ้าว มันจะกินแม่ เอาเอาเอาใจเย็นเพื่อน เอาเอาเอาดูดไปทั้งเหมือนแพ็กแมนเลย อันนี้ <laughs> มิสเตอร์โดง <laughs> มิสเตอร์โดงเยง <laughs> คน upside down อันนี้คือคน upside down ผู้ชมนะ upside down มาก โอเค อันนี้ โอเค อันนี้คือมีมนะ อันนี้คือโอเค อันนี้คือแอนิเมชันนะ อันนี้คน upside down อีกครั้งนะผู้ชม นี่คือคน upside down อีกแล้ว upside down ตลอดเลย โอเค ไม่เอา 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 เราไม่ยุ่งกับกลุ่มคนพวกนี้นะ เออ แล้วไงต่อดี มันจะพาไปดูอะไรดี ที่เคยวาดเอาไว้ อันนี้คนบ้า คนสติไม่สมประกอบผู้ชม คนชิ้นส่วนไม่เท่ากัน ตาเล็กตาใหญ่ เออ แขนไม่เท่ากัน อย่าไปยุ่ง ไม่ดี ไม่ดี โอเค อันนี้ เอ้ย ไม่ยุ่ง หยุด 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 เดี๋ยว โอเค แต่ละอันนี่ โอ้โห คนแขนใหญ่ไม่เท่ากันอีกแล้ว คนตา <laughs> เออ อันนี้ <laughs> เดี๋ยว อันนี้คือคนเกาหลี <laughs> อันนี้คือคนเกาหลีตาไม่เท่ากันนะผู้ชม <laughs> คนเกาหลี <laughs> คนเกาหลีตาไม่เท่ากัน <laughs> อันนี้คือเอ็นนะผู้ชม เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ไม่เอา อันนี้มีโอกาสติดลิขสิทธิ์แล้วผมจะโชว์ทำไมวะเนี่ย เออ อันนี้ ลิง <laughs> โอเค อันนี้คนร้องไห้ เราเล่นเกมดีกว่า เบื่อ เริ่มเบื่อแล้ว เหมือนใน Roblox เออ เอาอย่างนี้ผู้ชม ถ้าไม่มีอะไรใน Roblox เล่นก็โอเคนะ บ๊ายบาย